เมื่อกี้จากอ่างเก็บน้ำดอกกลาย ตอนนี้มา วัดหลวงปู่ทิม ครับ
ครับหลวงปู่ทิมนี่อยู่ที่วัดละหารไร่นะฮะ ก็ พวกเราเดินทางมาที่นี่เพื่อที่จะกราบขอพร จากท่านเพื่อความสิริมงคลนะครับ ก็ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะก็เลยต้องเดินทางมา ถือว่าเป็น อีกหมุดหมายหนึ่งนะที่พวกเราตั้งใจที่จะมาที่นี่กันครับ เราจะใช้เวลาอยู่ที่วัดละหารไร่เนี่ยไม่นานนะครับ เพราะเราจะต้อง มี <coughs> จุดหมายปลายทางที่จะไป เที่ยวชมอีกนะนั่นก็คือ <coughs> สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ ก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละไม่ได้ห่างไกลกันนักนะฮะ ที่ระยองเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น พวกเราก็ <laughs> หลังจากที่ขอพรแล้วก็มาปิดทองนะครับ นะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันก็แล้วกันเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้มันสั้นๆนะฮะประมาณ1นาทีเศษๆนั่นเองนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ